สวัสดีครับทุกคน โอเค วันนี้จะมาลองไม้เซลฟี่นี่กันหน่อย นี่ ก็ไปซื้อมานะครับจาก Lazada นะ มันจริงๆแล้วมันก็เป็นไม้เซลฟี่แบบ กันกันข้างหลัง stabilize ด้านข้างนะ แต่ด้านหน้าด้านหลังนี่คงไม่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองกันว่าเป็นยังไงอ่าใส่เลย สรุปใส่ปั๊บหักแป๊ะ เอ้ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเปิดด้วยนะ มีปุ่มให้เปิดด้วย แชร์อ่าเปิดประมาณนี้ อ่าเราก็จะเสียบไว้บนรถแบบนี้นะครับ เออ นะจริงๆอยากจะทำมานานแล้วนะครับ แต่ เหตุผลที่ไม่ได้เอามาทำแบบนี้เพราะว่า กลัวว่า เอ่อมันจะมีปัญหา มันอาจจะแบบ รถเฉียวชนได้ ก็เลยไปลองซื้อไอ้ไม้เซลฟี่นี่มานะที่บอกอยากทำมาแล้วคืออยากจะออกอากาศบนรถมานานแล้ว เหตุผลเพราะว่า ระยะเวลาในการทำงานไม่อำนวย โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่KOnteeTalkนะครับ ไปดีกว่าเดี๋ยวรถติดนะครับ ก็โอเควันนี้เป็นลักษณะการแบบว่าออกอากาศยามเช้านะฮะ เออเราเรียกรายการตรงนี้ว่า Morning Peep แล้วกันดีไหม The Morning Peep นะครับนำเสนอ by KOnteeTalk นะครับ ก็พูดคุยกันตอนเช้าสบายๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานกันนะครับประจำวัน เพ <coughs> ราะว่าเราก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนาะโอเคเราก็ต้องไปทำงานตอนเช้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่อาจทิ้งคุณผู้ฟังไปได้นะครับ ต่อให้ค่ำคืนเชิญครับท่าน ค่ำคืนจะมีภาระหน้าที่ในการเลี้ยงลูกยังไงก็ตาม ก็จะหาเวลามาพบเจอคุณผู้ฟังให้ได้นะครับ ผม โอเคเอาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ภาพรวมตลาดนะตอนนี้นะครับ ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วว่ามันเหมือนจะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ใครที่อยู่ในกลุ่ม Open Chat นะครับ เราก็จะพูดคุยกันอยู่บ่อยๆว่า ภาพรวมตลาดตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มนะครับ ก็พิมพ์มาไว้ด้านล่างนะครับในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปส่งลิงก์เชิญเข้าให้นะครับ แล้วก็แอบขายของตอนเช้านะฮะ ก็ใครที่ยังไม่มีพอร์ตกองทุน finnomena นะครับ เรียนเชิญนะครับผม เรียนเชิญนะครับผมให้KOnteeTalkดูแลคุณนะครับ เฮ้ยทำไมหน้ามันไอ้นี่อ๋อโฟกัสแล้ว นะให้KOnteeTalkดูแลคุณนะ ก็ตัวผมเองก็ตอนนี้ก็มี license นะของตัว Single License Plain นะครับ Plain Product แล้วก็ Single License Complex ทู เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างจะไปสอบ Complex ทรี แล้วขึ้นเป็น Complex วันนะครับผม แล้วถ้าแบบว่าว่างจัดๆเนี่ยจะไปสอบ ขึ้นเป็น ไอ พี License หรือไม่ก็ ซี เอฟ พี นะแต่ดูก่อนว่าเอามาทำอะไรนะครับ นะถ้าเอามาแล้วไม่ได้ใช้งานอาจจะไม่เอานะครับผม เอ่อคืออย่างนี้คืออย่างนี้ ถ้าผมไปสอบพวกนี้แล้วอะแล้วเรายังมี passion ในการลงทุนจริงอะแล้วเราไปทำพวกกลุ่ม Wealth นะ หรือกลุ่มที่เขาเรียกว่า อาร์ เอ็ม หรือ Relationship Manager นะครับ หรือ Relationship Management ที่ดูแลลูกค้า High Net Wealth ตามแบงก์ต่างๆ อย่างเงี้ยก็น่าคุ้มค่าที่จะลงทุนสอบนะ แต่ถ้าแบบ เอ่อไม่ได้ทำเนี้ยก็ไม่ควรนะครับ คราวนี้ที่มันยังคาใจคือว่าการจะไปบรรจุเป็นโบรกเกอร์ของที่ต่างๆเนี่ยหรือเป็น อาร์ เอ็ม ที่ต่างๆเนี่ยข้อหนึ่งก็คือกลุ่มเชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับ กลุ่มลูกค้าที่เราสร้างสรรค์มาในฟิโนเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบนะครับ อาจจะไม่ได้ดูแลกันต่อ เพราะงั้นแล้วเองก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนาะเออเราก็อยากให้ทุกคนโตไปด้วยกันนะครับผมประมาณนั้นก็ยังอยากจะอยู่เป็นเพื่อนต่อไป นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันเทรดหุ้นไม่ได้เฮ้ยคือ มันเปิดพอร์ตกับเขาก็ต้องแบบไป eliminate พอร์ตที่อื่นหมดเงี้ยแล้วก็ต้องเหลือบลจเขาบลจเดียวนะมันก็จะเป็นปัญหาได้นะครับ ก็รู้สึกว่า เรื่องสาย อาร์ เอ็ม เนี่ยแบบแบบ pure wealth เนี่ยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะนะกับการเล่นหุ้นด้วยนะครับ อ่าประมาณนั้นอ่าตอนนั้นมาค่อยมาว่ากันในอนาคตนะครับนะ เพราะเพื่อเพื่อปากเพื่อท้องนะสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะต้อง ต้องต้องต้องคิดถึงอนาคตเนาะโอเคอ้าวภาพรวมตลาดกันต่ออย่าพูดเยอะนะครับคนทีนะครับ talk เกินไป นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆไปแล้วนะครับ week ที่แล้วเราพูดคุยกันไปว่ามันมีโอกาสที่มันทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ target ที่หนึ่งของเราคือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ target ที่สองคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณถามว่าหามาจากไหนหามาจากการตีฟิโบนัชชีกับหัว จากฐาน ฐานหลังโควิดเนาะโควิดอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็มี high ใหม่แล้วก็มี low ใหม่ low เนี้ยตีไปหัวเนี้ยแล้วก็เป็นฟิโบกับหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ high เดิม นะครับประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็คือ target ทูนะครับแล้วก็ประมาณด้านล่างๆในตรงแถวหกสิบแปดเนี่ยนะประมาณนี้นะ หกสิบจุดแปด นะก็คือ target หนึ่งนะครับตอนนี้มัน break ไปแล้วปุ๊บปุ๊บใน daily chart นะครับผม นะก็มีน่าจะไปอยู่ตรง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับ ก็ลองดูกันให้ดีก่อนนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็พูดคุยทั่วไปน้ำมันก็ปรับตัวนะครับเพิ่มขึ้นใช้ได้นะสี่สิบเหรียญนะครับผมในส่วนของ เอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับผมไม่ค่อยได้ดู Brent นะครับจริงๆแล้วก็ดู Brent ก็ดีนะครับ ทองคำนะครับก็ทรงๆอยู่แถวนี้นะใครที่ชอบลงทุนในทองคำทองคำก็คือทองคำนะครับเช่นเดียวกับแม่ก็คือแม่ นะครับลงทุนได้นะครับผม ใช้คำว่าลงทุนนะไม่ใช่เก็งกำไรนะลงทุนคือลงทุนเก็งกำไรคือเก็งกำไร นะครับ แล้วก็ สหรัฐอเมริกาก็ปรับตัวลดลงมาแล้วก็กำลัง ทรงๆอยู่มีโอกาสขึ้นไปไหมนะครับผม เดี๋ยวในกราฟ e-finance เนี่ยผมจะเพิ่มเพิ่มในส่วน index ของจีนและอเมริกาเข้ามาด้วย นะครับเวลาเราเจอกันตอนเย็นเวลาเราวิเคราะห์กันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าหลังๆมาผมจะชอบพูดคุยกับลูกค้าผมหรือเพื่อนผมแล้วกันเรียกเพื่อนแล้วกันนะทุกคนไม่ใช่ลูกค้าหรอกคือเพื่อนกัน นะครับเพื่อนผมที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มฟิโนด้วยกันเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการลงทุนที่ดีเนี่ยเราลง ใน index ก็ได้ index จีน index อเมริกา index ไทย เราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับ ก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะ ส่วน strategy อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน แต่คือเราเน้น ดี ซี เอ ไปลงทุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะให้พอร์ตมันโตไปนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปจะลองทำนำเสนอนะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มใน e-finance นะจะมีในส่วนของ Index จีน Index อเมริกานะครับ Index ไทย เพื่อให้เรามาติดตามไปด้วยกันว่า Index ไหนที่มัน overbought ไปแล้ว ควรจะลดพอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับ นะ เมื่อวานพูดถึงหุ้นนะครับ หุ้นที่เราคุยกันนะใน Open Chat ของเรา เนื่องจากผมไม่มีเวลาในการทำคลิปตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลูกนอนดึกนะครับ ก็พูดถึง ptt ไป พูดถึง bjc ไป พูดถึงพูดถึงอะไรกันพูดถึงกสิกรไปนะกสิกรนี่ก็มีไฮไลท์นะครับ ถ้าเกิดใครไปเปิดดูในในชาร์ตนะ ขอให้เปิดดู monthly chart นะครับ จะเห็นว่าที่ moving average ห้า เดี๋ยวรับบัตรกันโอ้บัตรนี่พี่บัตรบัตรบัตรครับบัตรครับ ขอบคุณครับ ที่ moving average ห้า นะครับผมนะตอนนี้นะครับ ตัวกสิกรใน monthly chart เนี่ย มันจะเป็นแนวต้านแรก ห้า ไม่ใช่ขออภัยครับ moving average ยี่สิบ นะครับ ผมใช้ อี เอ็ม เอ นะ ผมจะไม่ผิดนะ moving average ยี่สิบ เนี่ย มันจะเป็นแนวต้านแรก เพราะงั้นแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะ ที่ kbank เนี่ย มันจะวิ่งขึ้นไปติดที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มีโอกาสนะครับ อย่างไรก็ตามก็ติดตาม fund flow กันต่อไป ช่วงนี้ต่างชาติก็ซื้อเรื่อยๆนะ ก็ดีนะ ใช้ได้ครับ แล้วก็ kkp นะครับ ก็จะเป็นโจตัวหนึ่งที่มี moving average ยี่สิบ ใน monthly chart อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าบาท โอ้ ห้าสิบ กว่าบาทนะคือข้อดีของการเล่น high yield play คือตรงนี้ high yield play คือหุ้นที่มีปันผลสูงๆนะครับ เวลามันตกลงมาหนักๆ แล้วคนคิดอะไรไม่ออก มันจะต้องวิ่งเข้าไปหุ้นตัวปันผลสูงนะครับ แล้วยิ่งรู้ว่ากำไรของหุ้นตัวปันผลสูงเนี่ยมันไม่ได้แย่ที่คิดนะครับ ท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็จะวิ่งกลับไปซื้อนะ แล้วก็ดันราคาจนกลับไปที่ average yield หรือว่าปันผลนะครับ ที่เป็นค่าเฉลี่ยของหุ้นตัวนั้นๆ เช่นก่อนหน้านี้ kkp หรือเกียรตินาคินเนี่ย หรือ Tisco ก็ดีเนี่ย ปันผลอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอหุ้นมันตกหนักลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือเข้าใจไหมว่าปันผลเนี่ยกับราคาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไปด้วยกันเนาะ บางทีราคา สิบ บาท ปันผล หนึ่ง บาท คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอหุ้นมันตกลงมาเหลือ ห้า บาท มันก็ยังปันผล หนึ่ง บาทอยู่ดีบางทีผมพูดถูกปะวะ ราคา สิบ บาทปันผล หนึ่ง บาทคือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าใช่ แต่พอวิกฤตมาหุ้นตกหนักลงไปที่ ห้า บาทนะครับ ปันผลมันก็ยังเป็น หนึ่ง เหมือนเดิม เพราะงั้นปันผลมันจะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ราคา ห้า บาทพอคุณเข้าไปซื้อเนี่ย แล้วมันวิ่งกลับไปที่ average yield ของมันเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณก็ได้ หนึ่ง เด้งไงนึกออกไหมห้ากลับไปเป็น หนึ่ง เอ้ย ห้า บาทกลับไปเป็น สิบ เนาะประมาณนั้นละกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเล่น high yield play นะ เอา yield average มาเทียบกันนะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะกลับไปที่เก่าได้ไหม ประมาณนั้น แล้วเราก็พูดคุยกันนะครับว่าตอนนี้เขาเล่นหุ้นใหญ่กันนะครับ set ห้าสิบ นะ มีโอกาสนะครับที่มันจะวิ่งกลับไปเล่นในส่วนของ เอ็ม เอ ไอ และหุ้นตัวเล็กนะครับ ที่มีปันผลสูงใน set ร้อย นะ เพื่อนก็ลองติดตามมาแล้วกันนะครับ ว่ามันมีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เมื่อวานก็มีคนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหุ้นผลนะ ก็โอเคครับนะหุ้น บริส ก็โอเคนะ บี โอ แอล นี่ขึ้นมาเยอะแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจ ลองไปเช็คเช็คดูแล้วกันนะครับ เออ ก็มีติดอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่น่าสนใจคือตัว ซี พี โอ ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ คือมันก็คงขึ้นแล้วแหละ แต่มันขึ้นไม่เยอะไง มันขึ้นมาจุดหนึ่งแล้วมันก็แบบ เฮ้ย มันไม่ไปต่อแล้วอะนะ ผมว่าตัว ซี พี โอ เนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะเก็บเอาไว้ switching นึกออกไหม เวลาที่หุ้นมันขึ้นมาสักพักหนึ่งปั๊บ แล้วเขาเริ่มเทขายปุ๊บ เงินมันออกมา มันก็ไปอัดลง ซี พี โอ ที่ยังไม่ขึ้น แล้วก็ดึง ซี พี โอ ขึ้นไป เพราะงั้นรอบนี้ใครที่สวิตช์หุ้นเป็น สวิตช์เร็วๆเนี่ยมีโอกาสได้กำไรมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่ซื้อจาก low ข้างล่างเนี่ยมาถึงจุดตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองพิจารณาดูละกันว่าอยากจะขายทำกำไรหรือเปล่า หรือไม่อยากจะขายนะครับ แต่ถ้าเป็นการพูดคุยกันในสไตล์เพื่อนนะ ผมมองว่าถ้าคุณได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แล้วคุณมองระยะสั้นเนี่ย คุณก็ควรจะลดพอร์ตลงมาถึงเงินสดนิดหน่อยนะครับ หรือ switching ไปหุ้นตัวที่มันแบบว่ามี มี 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 upside นะครับผมนะ ประมาณนั้นเพื่อให้พอร์ตมันโตต่อเนื่องนะครับ ถือเงินสดก็ได้นะครับ สวิตช์หุ้นก็ได้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยกรุณานะครับ วางแผนเองนะครับ เพราะผมไม่สามารถรับความเสี่ยงแทนท่านได้นะ เออ ประมาณนั้น ตัวผมเองผมมองระยะกลางถึงไกล พอเรามาพูดถึงเรื่องระยะแล้วเนี่ย เออ ก็อยากอธิบายเรื่องหนึ่งคือเรื่อง time frame คือมีเพื่อนถามเข้ามาพอสมควรว่า time frame ที่ถูกที่ควรเราควรจะดู time frame ไหนนะครับ อ่า ผมแยกเป็นอย่างนี้ละกัน ระยะสั้น ระยะยาว ระยะกลาง สั้นกลางยาวเนาะ สั้นกลางยาวนะครับ สั้นก็คือเอาสักวันสองวันก็ขายทิ้งแล้วนะ บางคนก็โคตรสั้นเลยวันเดียวขายทิ้งนะครับ กลางก็คือสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนนึงเต็มที่นะครับ ยาวก็แบบถือไปเลยสามเดือนสิบปีอะไรก็ว่าไป คือมัน define ไม่ได้หรอกว่าจริงๆแล้วสั้นมันควรจะแค่ไหนกลางควรจะแค่ไหนยาวควรจะแค่ไหน แต่ว่าเรามาดูที่ว่า time frame ดีกว่า อธิบายเรื่อง time frame ละกัน time frame ประกอบด้วย candlestick แหละแน่นอนนะครับ พูดอย่างนี้ หนึ่งวันนะครับ เราเปิดตลาด สิบโมง สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็พัก แล้วก็เปิดมาอีกทีเท่าไหร่บ่ายสองใช่ไหม สาม สี่ ห้า อ่ะ วันหนึ่งก็จะมีประมาณสัก ห้าถึงหก candlestick โดยประมาณนะ หนึ่งอาทิตย์มีจันทร์อังคารพุธศุกร์ ถูกไหมเอ้ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับก็ห้าแท่ง เพราะงั้นแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ย เอ่อหนึ่งมันนะครับก็จะมีหนึ่งแท่งอ่ามกราคมกุมภามีนา นะถูกไหมเสร็จปั๊บจากมันมันจะเป็น quarter แล้วอันนี้จะเริ่มมั่วแล้ว เพราะงั้นเราพูดกันตามนี้แล้วกันว่าส่วนใหญ่แล้วห้า candle เนี่ยนับเป็น หนึ่ง next time frame เอาประมาณเนี้ยประมาณนี้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามตำราของอาจารย์ทั่วไปนะ สมมุติว่าคุณดูหนึ่งชั่วโมง กราฟ hour ห้าแท่ง assume คือหนึ่งวัน สมมุติคุณดูตัว daily chart นะห้า daily chart อ่ะนับเป็นหนึ่งอาทิตย์ เห็นไหมเห็นความเป็น multi time frame ยัง เช่นผมมองระยะ ระยะไกลหน่อยสักผมมองสักเดือนหนึ่งผมเปิดดู weekly chart ผมเล่นห้า ห้าแท่งก็คือหนึ่งเดือนถูกไหม เพราะงั้นแล้วเนี่ย ภายในห้าแท่งที่ผมมองมองเห็นว่ามันลงลงมีจุดกลับตัวเว้ย แล้วก็ไม่ลงแล้วเว้ย แท่งต่อไปผมก็เดาแล้วว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะเปิดดูกราฟมันก่อนว่ามันตอนนี้เป็นลงยาวๆลงยาวๆลงยาวแล้วหยุด นะมีโอกาสกลับตัวพอมาดูใน week ลงลงลงชะลอชะลอเด้ง ไปดูใน day สิกลายเป็นลง oversold เลยล่ะนะแล้วก็เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา ไปดูใน hour เว้ยลงลง เด้งเด้งย่อแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้น ใน hour นี่ชัดเจนเลยว่าเป็นเป็นแบบ divergent แปลว่าในระยะกลางๆเนี่ยเรามีโอกาสจะได้เห็นการกลับตัวสั้นๆเนาะ ก็หาจุดเข้าซื้อ จากอะไรก็จากที่เราเคยคุยกันไปแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนาะมากมายหลายอย่างนะครับผม เออประมาณนั้นอันนี้ก็คือการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ multi time frame นะ ควรจะดูอย่างน้อยๆ อ่าสามอย่างละกัน time frame ย่อยหนึ่ง ปัจจุบันหนึ่ง แล้วก็ time frame ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ก็จะได้ multi time frame ขึ้นมานะครับ อืมก็จะค่อนข้างแม่นยำมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันยืนอยู่บน statistic เนาะเออเพราะงั้นแล้วก็ ควรจะเอามาผนวกกันระหว่าง statistic แล้วก็พื้นฐานนะครับผม พื้นฐานตอนนี้ยังมองว่า ยังอีกยาวไกลนะ เพราะว่าต่อให้โควิดจบก็ไม่ได้แปลว่าเงินในกระเป๋าเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะหางานได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดไปก่อน นะทุกวันนี้งานหายากมากนะครับ อย่างอยู่บริษัทเงี้ยมี candidate มาสมัคร ก็เกณฑ์ในการคัดเลือกยากมากขึ้น แล้วก็คนมาสมัครเยอะมากขึ้น หรือผมเองเงี้ยเวลาไปสมัครงานที่อื่นตอนเนี้ยก็คือบอกเลยว่า เออสมัครยากขึ้น คัดเลือกมากขึ้นนะครับ แล้วก็criteria โอ้จะเอาทั้งอายุจะเอาทั้งความถูกของเงินเดือนจะเอาความสามารถ อันเนี้ยโอ้ค่อนข้างยากนะ ก็เลยคิดว่าถ้าถ้ามีโอกาสนะ ถ้าถึงจุดที่อิ่มตัวกับการทำงานออฟฟิศก็อาจจะแบบอยู่บ้านเล่นหุ้นก็ได้นะครับวันนั้นคุยกับคุณเบลไปก็บอกว่าคุณเบลนี่คือเป็นเพื่อนสนิท จะเรียกเพื่อนไหมเพื่อนนักลงทุนที่สนิท นะใช้ได้เลยแหละนะแล้วก็ได้รับคำแนะนำมาว่าเฮ้ยเราควรจะต้องมี self เค พี ไอ พี่นะเช่นพี่จะบอกพี่อยากอยู่บ้านเล่นหุ้นไม่ได้พี่ต้องมี self เค พี ไอ ว่าพี่อยู่บ้านเล่นหุ้นแล้วพี่จะเอาเท่าไหร่แล้วพี่ทุกวันนี้พี่ได้ไหมเออแล้วพี่จะได้มองแผนในอนาคตได้ว่าเอาวันนี้ได้เท่านี้อนาคตจะได้เท่านี้แล้วทำได้จริงหรือเปล่าทำได้จริงแล้วจะเป็นยังไงต่อ คือก็น่าสนใจนะผมว่ามันก็เป็น challenge อย่างหนึ่งที่ทำ self เค พี ไอ ให้ตัวเองนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องงานตอนนี้ก็เอาใจช่วยนะครับผม ผมเองก็มาจากสายการบินมาก่อนแล้วก็ switching มาทำงานอื่นๆนะถึงแม้ว่าจะทำงานได้แต่ว่าก็ยังรู้สึกคิดถึงสายการบินอยู่ดีนะครับ นะใครที่มีงานอยู่ก็กอดไว้แน่นๆ ส่วนใครที่อึดอัดทนไม่ไหวแล้วนะครับคิดแล้วตรองแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะดำเนินการแบบนี้ ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทำให้สำเร็จให้ได้ นะครับ นั่นเองนะครับ วันนี้พูดเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมตลาดเนาะพูดเรื่องเกี่ยวกับ time frame นะครับแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับทั่วๆไปเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับ วันนี้ก็ Morning Peep นะครับเสนอเป็นตอนแรกนะครับถ้าจะมีตอนต่อไปก็กรุณากดไลค์เยอะๆ Subscribe เยอะๆกดแชร์เยอะนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ ในตอนต่อไปกับ Morning Peep นะครับ Morning Peep คือ Morning อะตอนเช้าไง Peep นี่คือแบบว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง Peep ที่เราจะได้จากการลงทุนครับ อ่ะภาพรวมตลาดวันนี้ เมื่อวานนั่งดูแล้วแหละคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย ถือเป็นแนวต้านที่น่ากลัวพอสมควรนะก็เรามาระวังในการเทรดละกันนะครับแล้วก็ ตัวไหนขึ้นมาเยอะนะครับวันนี้อาจจะมีการขึ้นแล้วชะลอ ถ้าเห็นภาพขึ้นแล้วชะลอ นะครับให้รู้ไว้เลยว่าอาจจะมีปัญหา ถ้าเห็นภาพต่างชาติซื้อน้อยลงอันนี้ปัญหามาแน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเห็นภาพเมาซื้อ อย่าเรียกว่าเมาเรียกว่าอะไรย่อยซื้อเยอะๆนะครับแล้วกองทุนขายหรือต่างชาติขาย พิจารณาเลยว่ามีการสวิตชิ่งแน่นอนนะครับก็เราก็ลองไปดูแล้วกันมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจนะครับผม วันนี้ไม่มีหุ้นให้ดูนะหมายถึงว่าไม่ได้มีหุ้นที่แบบ น่าสนใจจริงจังอ่ะเพราะว่ามันขึ้นมาหมดแล้ว นะอสังหา ระยะยาวแบงก์ระยะยาว ที่เหลือมันก็ทรงๆนะ ผมว่ามีอยู่สองตัวเนี่ยที่ยังน่าสนใจอยู่ แล้วก็จะมีกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ทุกคนแบบ เหมือนไม่ให้ความสนใจอ่ะ ตลกอ่ะคือเขาอ่ะจริงๆแล้วเขาทำห้างไง แล้วเขาปล่อยเช่าไง รายได้เขามาจากการเช่านะเขาไม่ใช่การขายนะที่ดินที่เขามีคืออมเอาไว้ ไปลองหาดูกันหุ้นตัวไหน เนาะ ก่อนจากกันไปนะครับ เหมือนเดิมครับกองทุนนะครับ ใครที่ลงทุนในกองทุนนะครับ แล้วอยากจะผันตัวเองเข้ามาลงทุนใน finnomena ด้วยกันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ reference code นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่หกสี่สี่ นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์มานะครับ ที่KOnteeTalk นะครับ K O N T E E แล้วก็ T A L K นะครับ ไม่มี at นะครับ เป็นไลน์ธรรมดา KOnteeTalk ครับผม พูดคุยกันนะครับ แนะนำความรู้กันได้นะครับ พูดคุยกันได้ หรือใครได้มีพอร์ตแล้วแบบรู้สึกโอ้โหพอร์ตผมไม่ work เลยว่ะ คุยกันหน่อย คุยแบบเพื่อนนะครับ ไม่ได้คุยแบบ license นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มองหาประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มประกันเดียว ประกัน ในส่วนของอะไรอะสุขภาพ ประกันชีวิตนะครับ ประกันเด็ก โดยเฉพาะเด็กนะครับ เกิดมานะครับ รีบๆทำนะครับ เพราะว่าประกันชีวิตเด็กถูกมากนะครับ ถูกที่สุดนะครับ แล้วตอนนี้ aia เสียซูเปอร์แคร์มันจะหมดไปใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้แล้วนะ เดือนสุดท้ายนะ ไม่ต้องจ่ายเบี้ยนะครับ ก็เรียกว่าทำทุนให้ลูกหนึ่งล้านเนี่ย จ่ายแค่ประมาณปีละ สองหมื่น ผมว่าคุ้มมากตัวเนี้ย โคตรคุ้ม เจอโรคร้ายแรง จ่าย ไม่เจอโรคร้ายแรง อายุ เก้าสิบเก้า จ่าย อายุไม่ถึง ไม่เจอโรค จากไปก่อน จ่าย คืออันนี้คือการส่งต่อความมั่งคั่งแบบชัดเจนมากนะครับ ก่อนที่คุณจะ move forward อะไปหยิบนะครับ ดาวดึงที่คุณมาหมายมั่นเอาไว้ ไปถึงโกจุดนั้น คุณควรจะทำประกันเสี่ยงไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าอย่างนั้นเราอุ่นใจ นะ เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยลูกของหัวหน้าป่วยเป็น อาร์ เอส วี นะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะลูกป่วยเป็น อาร์ เอส วี แล้วผมเองก็มีลูกเด็กไง รู้สึกว่าโอ้โหก็ไม่ค่อยอุ่นใจเนาะ การทำประกันเอาไว้เนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะโอเคมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราไม่ป่วยหรอกนะ แต่พอลูกเราป่วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเว้ย เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่น เอาเวลาไปดูแลลูก เนาะ เออตัดความกังวลออกไปหนึ่งอัน เหมือน cut loss อะไรบางอย่างไป ทำประกันเสี่ยงไว้ hedging ไว้เนาะ hedging ชีวิตสำคัญนะคุณ นะ วันนี้ก็พูดแค่นี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่แล้วจะมาขายของใหม่ ถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววิวมันถึงร้อยอ่ะ เดี๋ยวมาเจอ The Morning Pips ซีซั่นหน้า ไม่ใช่ดิ episode หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบพระคุณมาก ถึงที่หมายแล้วยังไม่ได้ลงไปเลย บอสจะด่าไหมรีบไปทำงาน ไปแล้ว บ๊ายบาย